สวัสดีค่ะ วันนี้ สำหรับคุณแม่นะคะ ใครที่กำลังมองหาโรงเรียน ในประเทศออสเตรเลียให้ ลูกๆอยู่ ดาวมี ข้อแนะนำนะคะ เกี่ยวกับโรงเรียน เอกชนที่นี่ก็คือ private school ที่ลูกดาวเองกำลังเรียนอยู่นะคะ คนหนึ่งเรียนอยู่ชั้น ประถมปีที่ 3 แล้วก็อีกคนหนึ่งเรียนอยู่ที่ มัธยมม.ปลายนะคะ ปี 12 อยากบอกว่า โรงเรียนเอกชนก็คือแตกต่างจากโรงเรียนรัฐบาลยังไงรู้ไหมคะ โรงเรียนเอกชนเนี่ย เสียจ่ายค่าเรียนก็จริง แต่ว่าเด็กนักเรียนน่ะในห้องเรียนเรียนหนึ่งอ่ะจะมีแค่ประมาณ 20 24 25 คน ทั้งโรงเรียนน่ะมีแค่ 300 กว่าคน และคุณครูที่สอนน่ะห้องหนึ่งจะมีประจำอยู่ 2 คน ซึ่งถือว่าดูแลเด็กได้ทั่วถึงดีมาก แล้วก็พูดในเรื่องของค่าเรียน ค่าเรียนก็ไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะคะ อาทิตย์หนึ่งก็ตกประมาณ พูดถึงประถมอะนะคะ อาทิตย์หนึ่งตกอยู่ที่ประมาณ 60 กว่าเหรียญดอลลาร์ออสเตรเลียนะคะ แล้วก็ การบ้านพูดถึงการบ้านนะคะ ซึ่งเด็กๆคงจะชอบ เพราะว่าอาทิตย์หนึ่งเนี่ยคุณครูจะให้การบ้านมาแค่ 2 หน้ากระดาษ ซึ่งก้อนนี้ก็ไม่ได้ แบบว่าเยอะแยะเหมือนการบ้านที่เมืองไทยอะนะคะ เด็กก็จะแบบว่ามีเวลาในการ ไปเล่นข้างนอก แล้วก็ทำให้เด็กไม่เครียดด้วยอะไรอย่างเงี้ย ถามว่าแฮร์รี่ happy ไหมน้องที่เรียนอยู่ประถมอะนะคะ ชื่อแฮร์รี่อะนะคะ น้องแบบมีความสุขที่ไปโรงเรียน คือไม่เคยตื่นมาแล้วบอกว่าไม่อยากไปโรงเรียน เพราะว่าเด็กที่โรงเรียนเอกชน private school ที่ลูกดาวเรียนอยู่ส่วนมากที่เห็นน่ะนะคะ เด็กทุกคนจะเรียบร้อย ไม่บูลลี่เพื่อนๆน่ะนะคะ ทุกคนแบบว่า respect กันและกัน อันนี้ก็คือที่ คุณครูคือนโยบายของเขาสอนมานะคะ ส่วนในเรื่องของอาหารกลางวัน อาหารกลางวันเขาก็ไม่บังคับนะคะ แล้วแต่ว่าใครที่จะทำอาหารกลางวันจากบ้านไปทาน แล้วก็เขาก็จะมี tuck shop ก็คือร้านขายอาหารกลางวันให้เด็กพวกแซนด์วิช พวกไส้กรอกอะไรเงี้ย สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่ใครไม่มีเวลาว่างที่จะทำอาหาร อันนี้ก็เอาเงินให้กับคุณครู แล้วก็เขียน รายละเอียดไปอะนะคะว่ากลางวันคืออยากให้น้องทานอะไร เพราะเขาจะมี รายชื่ออาหารกลางวันให้ในหน้าเว็บไซต์อะนะคะ ส่วน ตัวลูกชายเองคนโตของดาว อยู่ชั้นม.ปลายค่ะ ปีที่ 12 นะคะ มัธยมเขาจะเริ่ม นับจากปี 7 ปี 7 ถึงปี 12 อันนี้จะคงจะถูกใจสำหรับหลายๆคนนะคะ ในเรื่องเคสของลูกชายคนโต เพราะว่าเขาย้ายมาจากที่เมืองไทย ตอนที่จบม.3 แล้วก็มาต่อที่โรงเรียน มัธยมที่ประเทศออสเตรเลียค่ะ ถามในเรื่องการปรับตัว น้องจะมีพื้นฐานจากเมืองไทยมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าตอนที่อยู่เมืองไทยเราจะให้เขาเรียนโรงเรียน2ภาษาค่ะ แล้วพอเรื่องภาษาอังกฤษเงี้ยเขาก็จะพอมีความรู้ มีพื้นฐานอยู่บ้าง ทำให้การที่เขามา เรียนต่อที่ ชั้นมัธยมม.4 ที่นี่ไม่เป็นเรื่องยากลำบากนัก ตอนเริ่มแรกเลยที่พาน้องไปสมัครเรียนที่น้องมาถึงออสเตรเลีย การปรับตัวถามเขาว่าเป็นไงน้องเน็ตยากไหมเวลาไปโรงเรียนเขาบอกก็ไม่นะ เพราะว่าทำไมไอ้ทางโรงเรียนน่ะนะคะเขาจะมีครู พี่เลี้ยง คือครูพี่เลี้ยงอ่ะมาช่วย สอน ในเรื่องของภาษาอังกฤษ คือคนนี้คือเขาจะ มีความรู้พื้นฐานในเรื่อง ภาษาอังกฤษแบบว่า deep อะนะคะ คือเข้าใจลึกซึ้งสำหรับนักเรียนที่เป็นนักเรียน ต่างประเทศที่ย้ายเข้ามา เขาจะมีวิธีการแบบว่าอย่างคำศัพท์คำไหนที่ไม่รู้เลยเนี่ย เราก็จะ นักเรียนคนนั้นที่เป็นนักเรียนต่างประเทศที่ย้ายเข้ามาในประเทศออสเตรเลียนะคะ ก็สามารถที่จะสอบถามเขาขอคำแนะนำจากเขาได้ ซึ่งโรงเรียนเอกชนที่ดาวให้ลูกไปเรียนเนี่ย ดาวยอมรับเลยนะคะว่าดีมากแล้วก็คือประทับใจ เขาจะมีครูพี่เลี้ยงให้น้องน้องอยู่ประมาณ 2 ปีค่ะ และหลังจากนั้นพอเขาเห็นว่าน้องอ่ะเข้าใจแล้วก็ เรียนรู้ได้เร็วเขาก็จะ ปล่อยคือไม่มีครูพี่เลี้ยงแล้ว แล้วน้องก็คือ enjoy มากนะคะกับการที่ ไปเรียนทุกวันเหมือนกันค่ะไม่เคยบอกว่าเบื่อหรือว่า ไม่อยากไปโรงเรียน ไม่เคยบอกว่าเจอเพื่อนที่นิสัยไม่ดีที่มันคอยแบบว่า บูลลี่อะไรอย่างงี้ไม่มีนะคะเราถึงบอกว่าโรงเรียนบางทีเราเลือกโรงเรียนเอกชนให้ลูกเนี่ยไม่ใช่จะทำตัวเวอร์นะคะ ถ้าเรามีกำลัง ศักยภาพที่จะจ่ายสนับสนุนลูกอะ เราเดาว่าอันนี้ก็สำคัญนะคะกับตัวเด็กเองนะ น้องเน็ตอะนะคะโรงเรียนมัธยมของน้องเน็ตอะจะมีเหมือนกับโรงเรียนประถมอะค่ะอยู่ในเครือเดียวกันของโรงเรียนเอกชนที่ดาวให้น้องไปเรียนนะคะ ก็จะมีเด็กนักเรียนอยู่ ชั้นหนึ่งก็จะมีอยู่ประมาณ 25-26 คน ทั้งโรงเรียนก็จะมีนักเรียนอยู่ 300 กว่าคน ซึ่งครูพี่เลี้ยงก็จะมี 2 คนเหมือนกันที่คอยให้ครูแนะนำแล้วก็ครู สอนภาษาหลัก อันนี้คือดาวชอบในตรงนี้มาก แล้วก็การบ้านเนี่ยคือจะไม่เยอะ อาทิตย์หนึ่งเนี่ยจะให้การบ้านเด็กมาแค่ประมาณ หน้า2หน้าไม่เกิน2หน้านี้ค่ะ เขาจะเน้นให้เด็กคือไปเรียนแล้วมีความสุขไปเรียนแล้วไม่รู้สึกอึดอัด ซึ่งตรงนี้จากที่ดาว เคยรู้มานะคะ จากเมืองไทยเนี่ยคือ ต่างกันมากเรื่องการบ้านให้เด็กคือการบ้านเด็กที่เมืองไทยนี่เยอะมาก คือทำให้เด็ก เหนื่อย พอเด็กทำการบ้านไม่ทันแล้วก็ ไม่อยากที่จะไปโรงเรียนใช่ไหมคะ เพราะว่ากลัวครูจะตี แต่อันนี้คือตัดปัญหานั้นไปได้เลย แล้วคุณแม่ไม่ต้องห่วงนะคะว่าน้องที่ย้ายมาจากประเทศจากเมืองไทยแล้วจะมาเรียนที่ออสเตรเลียแล้วจะ การปรับตัวหรือว่า จะเรียนไม่ทันคนอื่นเนี่ย อันนี้ตัดปัญหาไปได้เลยนะคะ ถ้าเป็นโรงเรียนเอกชนคือเขาจะมีครูพี่เลี้ยงช่วยจนกว่าน้องจะ คิดว่าน้องจะช่วยตัวเองได้แล้วก็ เรียนทันเพื่อนนะคะเขาถึงจะปล่อยไม่มีครูพี่เลี้ยง ส่วนค่าเรียนนะคะ เขาจะจ่ายเป็นอาทิตย์นะคะ เรียนมัธยมดาวจ่ายอาทิตย์ละของน้องเน็ตนะคะ อาทิตย์ละ 80 เหรียญดอลลาร์ออสเตรเลียนะคะ แต่อันนี้คือดาวเป็น ค่าเรียนเป็นค่าเรียนของ Citizen นะคะ ส่วนค่าเรียนของเด็กนอกก็คือเด็กที่คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้เป็น PR แล้วก็ไม่ได้เป็น Citizen ในประเทศออสเตรเลีย ค่าเรียนค่าเทอมจะสูงกว่านี้นิดหน่อยนะคะ ดาวแนะนำถ้าใครสนใจก็ ฝากคอมเมนต์มานะคะ แล้วดาวจะไปหาข้อมูลในส่วนของค่าเรียนที่เป็นเด็ก นักเรียนไทยที่คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้เป็น Citizen หรือว่าถือ PR มาให้นะคะ ถ้าใครสนใจ อันนี้คือ เคลียร์ใช่ไหมคะ เรื่องของค่าโรงเรียนเอกชนกับโรงเรียนรัฐบาล โรงเรียนรัฐบาลก็ดาวไม่ได้พูดถึงนะคะ เพราะว่าดาวไม่มีประสบการณ์ตรงนี้ แต่ดาวถามแฟนคร่าวๆ จะไม่ต่างจากเมืองไทยอะค่ะ เพราะว่าเป็นโรงเรียน ที่รัฐบาลสนับสนุนนะคะ ก็คือ ไม่ต้องจ่ายค่าเรียนอะไม่ต้องจ่ายค่าอะไรเลย ห้องหนึ่งเราถาม แฟนอะนะคะ แล้วก็จากที่แฟนก็ถามคุณครูที่เคยเป็นลูกค้าที่ร้านอาหารของดาวนะคะ เขาจะบอกว่าโรงเรียนของเขามีเด็กประมาณคนห้องหนึ่งก็ประมาณ 50-60 คน เพราะว่า มันก็เหมือนกับเมืองไทยเราอะค่ะ คือโรงเรียนที่รัฐบาลช่วยก็คือเด็กเด็กทั่วๆไปก็คือเข้าไปเรียนเราไม่ได้หมายความว่าลูกเราไม่ใช่เด็กทั่วไปนะคะ แต่ถ้าเราหมายถึงความว่าถ้าเราคืออยู่ตรงนี้แล้วก็มีศักยภาพ พอที่จะสนับสนุนลูกในเรื่องการศึกษา ดาวก็เต็มที่อะนะคะ เพราะว่าดาวก็อยากเห็นอนาคตที่ดีของลูกอะค่ะ ปีนี้ลูกชายคนโตก็จะ ลูกชายคนโตไม่ใช่ลูกชายคนโตนะคะ ลูกชายคนรองที่เล่าให้ฟังก็จะจบ ม.ปลายนะคะ ปี 12 แล้วก็มีแผนที่จะไปเรียนต่อที่มหาลัยที่ใน เมืองอะนะคะ ที่บริสเบน ส่วนคนโตของดาวเลย อันนี้คือ ไปเรียนตอนนี้ไปเรียนเกี่ยวกับทันตแพทย์ที่บริสเบนเหมือนกันค่ะ คือเขาก็อยากจะตามพี่เขาไปเรียนที่นั่นน่ะนะคะ ถ้าฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนคนไหนมีข้อสงสัยอะไรหรืออยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม ฝากคอมเมนต์มาได้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ บาย.